ความเป็นส่วนตัวของคุณอยู่ภายใต้อิ่มท่องของ เอ ไอ หรือไม่ Facebook กำลังขอสิทธิ์ให้ เอ ไอ เข้าถึงคลังภาพในสมาร์ทโฟนของคุณ แต่นี่คือจุดที่คนคนหลายคนอาจพลาดไปว่าการอนุญาตนี้ไม่ได้เพียงแค่ช่วยให้รูปภาพของคุณสวยงามขึ้น แต่ยังเปิดโอกาสให้ข้อมูลส่วนตัวของคุณถูกเข้าถึงได้อย่างกว้างขวาง Meta ได้เปิดตัวฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ที่ช่วยแนะนำการแก้ไขรูปภาพจากคลังภาพในสมาร์ทโฟนของคุณ โดยไม่จำเป็นต้องแชร์รูปภาพเหล่านั้นออกไปสู่สาธารณะฟีเจอร์นี้จะทำการสแกนรูปภาพทั้งหมดในคลังภาพของคุณแล้วใช้ Meta AI ในการแนะนำและปรับแต่งรูปภาพให้เข้ากับธีมที่คุณต้องการอย่างอัตโนมัติ ดูเหมือนว่าจะสะดวกสบายใช่ไหม แต่นี่คือจุดที่คนคนหลายคนอาจพลาดไปว่าเมื่อคุณอนุญาตให้ เอ ไอ เข้าถึงคลังภาพของคุณรูปภาพเหล่านั้นจะถูกอัปโหลดขึ้นคลาวด์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ Meta AI สามารถวิเคราะห์และแนะนำได้อย่างรวดเร็ว ทาง Meta อ้างว่ารูปภาพเหล่านี้จะถูกใช้เพียงเพื่อการแนะนำโพสต์เท่านั้นไม่ได้นำไปใช้สำหรับการโฆษณาหรือเทรน เอ ไอ แต่ใครจะรับประกันได้ว่าข้อมูลของคุณจะปลอดภัยและไม่ถูกใช้ในวัตถุประสงค์อื่นๆในอนาคต นอกจากนี้การยกเลิกสิทธิการเข้าถึงบนแพลตฟอร์ม Facebook ย่อมซับซ้อนและไม่ใช่เรื่องง่ายนี่คือจุดที่คนคนหลายคนอาจพลาดไปว่าความเป็นส่วนตัวของคุณอาจถูกละเมิดโดยไม่ทราบ แต่นี่คือส่วนที่น่าท้าทายที่สุดฟีเจอร์นี้ปัจจุบันเปิดให้ใช้งานเฉพาะในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา แต่มีโอกาสสูงที่จะขยายตัวมาทั่วโลกในอนาคต และเมื่อนั้นคุณจะตัดสินใจอย่างไร คุณจะยอมให้ เอ ไอ เข้าถึงคลังภาพส่วนตัวของคุณเพื่อความสะดวกสบายหรือไม่ หรือคุณจะเลือกรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณแม้จะต้องสูญเสียความสะดวก คำถามเหล่านี้น่าจะเป็นที่โต้แย้งในวงกว้าง และเราอยากได้ยินความคิดเห็นจากคุณทุกคนในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้